สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ MadamRat รัฐเยอรมันค่ะสวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้รัฐมาทำงานสาขาใหม่นะคะ วันนี้อากาศเยอรมันก็ดีนะคะ อากาศอยู่ที่ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เหมือนที่รัฐบอกเบื้องต้นน่ะนะคะ มาทำงานยังไม่มีลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้ามา คนแรกไหนดูซิรัฐขอดูแป๊บนึง ลูกค้ามาคนแรกประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนะคะ หกสิบนาที แล้วก็ไปที่ สิบห้า เก้าสิบนาทีนะคะ แล้วก็ สิบหก สามสิบ หกสิบนาทีนะคะ แล้วก็ไปปิดที่ สิบแปดนะคะ วันนี้ มาทำงานค่ะ สบายๆนะคะ อากาศเริ่มดีนะคะ เยอรมันนะคะ อากาศเริ่มดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกันสัพเพเหระนิดหน่อยนะคะ เอ่อ ตั้งแต่รัฐ เอ่อ ผ่านกฎ YouTube นะคะ แล้วก็เขามาส่งจดหมาย น้องเชิญ มาส่งจดหมายนะคะ เลยปิดหน้ากากออกไปรับจดหมาย ถ้าไม่ปิดแล้วก็กดของเขาเนาะ นั่นแหละค่ะ ตั้งแต่รัฐผ่านกฎ YouTube นะคะ แล้วก็ยังไม่เคยขึ้นไลฟ์สดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นไลฟ์สดหลังจากที่เราผ่านแล้วเนี่ย เพื่อนๆหลายคนเห็นเพื่อนๆหลายคนขึ้นไลฟ์สดนะคะ แต่รัฐยังไม่เคยขึ้นไลฟ์นะคะ ตั้งแต่ผ่านกฎนะคะ ก็ทำจนตาเปียกตาแฉะแล้วนะคะ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ต้องลงมือเฮ็ดนะคะ ก็เฮ็ดจนตาเปียกแล้วนะคะ โอเคนะคะ ก็สู้กันไปเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหามุมนั่งคุยกันดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรัฐไปหามุมนั่งคุยก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาคุยต่อนะคะ ตั้งแต่รัฐเอ่อ ผ่านกฎแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์ต่อนะคะ รัฐไม่ได้ไลฟ์สดต่ออีกเลยนะคะ ไม่รู้เอ่อไลฟ์สดได้กันยังไงนะคะ แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เอ่อเห็นเพื่อนๆของเราหลายช่องก็ไลฟ์สดกันบ่อยๆอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่ไปทำขั้นตอนตรงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆยังคิดถึงกันอยู่ไหมคะ เดี๋ยวรัฐขอไปเอาแว่นตาแป๊บหนึ่งนะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ สวัสดีวันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสก็ใส่สีส้มนะคะวันนี้ วันพฤหัสสีส้ม ลูกค้ายังไม่มาหรอกค่ะ ลูกค้าของรัฐมาวันนี้ก็ สิบสามนาฬิกานะคะ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีคนแรกนะคะ หกสิบนะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่มาเราก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้เราก็ติดตัวไว้นะคะ ติดตัวไว้ แล้วก็เอาเอาคล้องไว้ที่หน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้รัดไม่คล้องนะคะ รัดกลัวไม่สวยนะ ก็วางไว้ก่อน ก็คุยกันนะคะ สัพเพเหระ มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนนะคะ เยอรมันก็ให้เปิดร้านปกตินะคะ ให้เปิดร้านตามปกติ ร้านค้า ร้านเสื้อผ้าทั่วไปก็เปิดปกตินะคะ เปิดปกติแต่ว่าทุกคนต้องมีใบตรวจนะคะ หรือว่าทางร้านเขาจะตรวจให้นะคะ ก็มีมีกล่องมีกล่องแบบนี้ตั้งไว้ที่หน้าร้านด้วยนะคะ กล่องตรวจเห็นไหมคะที่สีเขียวๆอะค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวรัฐมาให้ดูนะ นี่นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้ามาแล้วนะคะเขาไม่ได้ตรวจมานะคะ เนี่ยค่ะ กล่องตัวนี้นะคะเจ้าของร้านต้องซื้อมาไว้ที่ร้านนะคะ ไว้ตรวจให้ลูกค้า นะคะ แล้วก็ตั้งไว้มุมชัดเจนด้วยนะคะ ตั้งให้ลูกค้าเห็นนะคะให้ให้ให้เจ้าหน้าที่รัฐก่อนนะคะเขาเจ้าหน้าที่รัฐเขาก็จะมาตรวจนะคะถึงเวลาเขาก็จะมาตรวจนั่นเองนะ แล้วก็จะเล่าตอนที่เอ่อ รัฐจะมาเล่าเรื่องที่ว่าเอ่อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ วันนี้รัฐอยู่ที่ร้านนะคะรัฐมาทำงานค่ะ รัฐมาทำงานวันนี้รัฐมาลงสาขาใหม่นะคะ รัฐลงมาสาขาใหม่ เมื่อวานนี้รัฐอยู่สาขาหนึ่งนะคะอันนี้เป็นสาขาสองนะคะ เป็นร้านที่สองนะคะของเจ้าของร้านเขานะคะไม่ใช่ร้านของรัฐนะคะ รัฐเป็นพนักงานนะคะรัฐทำงานสามวันต่ออาทิตย์นะคะ รัฐจะมาเล่านะคะแชร์ประสบการณ์นะคะ ตอนที่รัฐมาอยู่เมืองเมืองเยอรมันใหม่ๆนะคะ เล่าเหตุการณ์ที่เราอยากจะส่งเงินให้ลูกนะคะ ส่งเงินให้ลูกตอนนั้นรัฐรัฐมาใหม่ๆนะคะรัฐก็มาอยู่ใหม่ๆลูกชายคนเล็กของรัฐนะคะ ที่เอามาด้วยนะคะตอนนี้เขาก็โตแล้วนะคะตอนนี้เขาก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะคะ ตอนที่เขามาเขาก็หกขวบนะมาอนุบาลที่นี่ เสร็จแล้วตอนที่รัฐมาอยู่ใหม่ๆนะคะ เรื่องขอเงินนะคะขอเงินกับสามีส่งเมืองไทยนะคะ มันไม่ง่ายเลยนะคะการที่เรามาอยู่เมืองนี้นะคะอยากจะบอก อยากจะบอกมาดามนะคะทั้งหลายที่กำลังจะตั้งใจ เดินทางมาแต่งงานกับชาวเยอรมันนะคะหรือเอ่อเดินสายฝอนะคะทุกท่านเลยนะคะ อย่าคาดหวังนะคะอย่าคาดหวังว่าเรามาแล้วเขาจะต้องรับผิดชอบเราเขาจะต้องส่งเสียให้ทางบ้านเรานะคะมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะคะ สำหรับตัวรัฐเองนะคะ ตอนรัฐมาอยู่ใหม่ๆนะคะรัฐก็คิดว่าเออ เราก็คิดว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายนะคะแต่พอเรามาอยู่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ดีกับเราทุกอย่างนะคะสามี เสร็จแล้วรัฐก็ บอกเขาว่าอยากให้เขาส่งให้ลูกนะคะ เดือนละสองร้อยยูโรนะคะสมัยนั้นนะคะ สมัยนั้นสองร้อยยูโรมันก็อยู่ประมาณสักหกพันกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ เอ่อมันอยู่ที่ตอนที่รัฐมาปีแรกรู้สึกว่าค่าเงินก็สูงอยู่นะคะช่วงนั้นช่วงที่รัฐมาใหม่ๆรู้สึกจะอยู่ที่สี่สิบกว่านะคะ สี่สิบกว่าเนาะ ประมาณบางวันบางบางครั้งมันก็ได้ประมาณ สามพัน กว่าไงเงี้ยค่ะก็ให้เขาส่งเดือนละสองร้อยยูโรนะคะ เป็นการที่แต่เขาก็ส่งให้เรานะคะส่งให้เราแต่เราต้องพูดความจริงกับเขานะคะเอ่อฝรั่งเนี่ยเขาชอบชอบพูดความจริงนะเขาก็ไม่ชอบให้เราโกหกนะคะเอ่อตอนที่รัฐมาแต่งงานกับสามีรัฐนะคะ เอ่อรัฐก็บอกสามีเลยนะคะว่ารัฐจะเอาลูกมานะคะ บอกว่าจะเอาลูกมาอยู่ที่นี่นะคะลูกชายคนเล็กนะคะอายุ อายุหกขวบนะคะแล้วก็มีรัฐก็บอกสามีเลยนะคะว่าเอ่อมีลูกทั้งหมดสามคนนะคะถ้าใครคิดจะมาแต่งงานกับฝรั่งนะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกลัวที่ว่าเขาจะไม่แต่งกับเรานะคะอย่าไปโกหกเขานะคะอย่าไปโกหกเขาว่าเราไม่มีลูกนะคะเอ่ออย่าไปโกหกเขานะคะเพราะว่าถ้าเขาจับได้แล้วมันเป็นเรื่องที่เขารับไม่ได้นะคะฝรั่ง ต้องบอกความจริงเขาเลยนะคะถ้าเขารักเรานะคะถึงเรามีลูกห้าคนเขาก็แต่งกับเรานะคะเพราะว่าที่นี่เขาจะแต่งกับเราแต่เขาไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปรับผิดชอบครอบครัวของเรานะคะอยู่ที่อยู่ที่เราจะรับผิดชอบครอบครัวของเราแต่ส่วนที่เขาจะช่วยเราหรือไม่ช่วยเรานะมันอีกเรื่องหนึ่งนะคะเราไม่ต้องไปคิดนะคะว่าเออถ้าบอกไปว่าเออเรามีลูกสามคนนะคะเราอยากจะเอาลูกมาอย่างเงี้ยกลัวเขาจะไม่แต่งกับเราไม่ต้องคิดนะคะไม่ต้องไปคิดแทนฝรั่งนะคะฝรั่งเขาจะมีความเชื่อมั่นในตัวเขาสูงมากนะคะถ้าเขาคิดว่าเขารักเราเขาก็รักเรานะคะถ้าเขาคิดว่าเขาไม่รักเรานะคะเขาก็ไม่รักนะคะ เขารักที่ความเป็นเรานะคะเอ่อตอนที่รัฐมานะคะแล้วก็บอกสามีว่ารัฐมีลูกทั้งหมดสามคนนะคะสองคนโตแล้วนะคะแต่คนเล็กเนี่ยอายุหกขวบนะคะแล้วทีนี้รัฐก็บอกสามีว่า ถ้ารัฐแต่งงานนะคะรัฐก็จะเอาลูกคนเล็กมานะคะรัฐจะเอามาอยู่ที่นี่บอกเขานะคะเขาก็บอกว่าเขาชอบเด็กนะคะเขาก็บอกว่าเขาชอบเด็กไม่มีปัญหานะคะเสร็จแล้วรัฐก็แต่งงานนะคะแต่งงานกับสามีรู้สึกจะปีสองพัน สองพันห้าเนาะสองพันห้าใช่ปลายปีนะคะรู้สึกจะวันที่ยี่สิบสี่นะคะเดือนสิบเอ็ด สองพันห้านะคะรัฐแต่งนะคะเอ่อพอแต่งเสร็จแล้วนะคะก็เอ่อ รัฐก็ไม่ได้เอาลูกมาเลยทีเดียวนะคะลูกรัฐก็อยู่เมืองไทยนะคะแต่ได้บอกก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะก่อนที่เราจะแต่งงานบอกแล้วว่าเราจะเอาลูกมานะคะ เสร็จแล้วก็เอ่อรัฐก็ทำเอ่อ รัฐก็ทำอะไรนะคะเกี่ยวกับเอ่อ เกี่ยวกับเอ่อ มอบอำนาจนะคะที่ว่าปคสิบสี่นะคะใบรับรองบุตรแต่เพียงผู้เดียวนะคะรัฐก็ทำไว้เรียบร้อยเลยนะคะรัฐทำไว้เรียบร้อยเลยตั้งแต่ก่อนที่รัฐยังไม่มานะคะเสร็จแล้วก็เดินเรื่องนะคะเดินเรื่องแล้วก็ขอสามีขึ้นไปเมืองไทยไปรับลูกมานะคะก็รับมาสะดวกนะคะสะดวกสบายนะคะหลังจากนั้นก็หลังจากที่ได้ลูกมาแล้วนะคะเราก็ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งอีกเลยนะคะเพราะว่าลูกเราไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วนะคะอยู่แต่คนโตนะคะคนโตก็คือลูกสาวนะคะลูกสาวของรัฐนะคะแล้วก็ลูกชายนะคะคือเขาโตแล้วตรงนี้เขาไม่ได้เป็นหน้าที่ของเขาที่จะต้องส่งนะคะ เสร็จแล้วแต่ด้วยความเป็นแม่ของเรานะคะเราก็อยากจะส่งให้ลูกเรานะคะเพราะว่าตอนนั้นนะคะลูกสาวของรัฐนะคะคนที่สองนะคะเขายังเรียนอยู่นะคะตอนสมัยที่รัฐมาใหม่ๆนะคะเขายังเขายังไม่ถึงสิบแปดนะคะรู้สึกว่า ช่วงที่รัฐมาปีพศสองพันห้านะคะ ลูกสาวเขาเพิ่ง เพิ่งสิบเจ็ดนะคะเพิ่งสิบเจ็ดนะคะยังเรียนอยู่นะคะแล้วก็ ส่งเงินให้ให้ลูกสาวด้วยนะคะแต่ว่าส่งเงินให้ลูกสาวเนี่ยสามีจะไม่ไม่ทราบนะคะไม่ทราบว่ารัฐส่งนะคะ แต่เราไม่ได้บอกเขานะคะว่าเราส่งเงินให้ลูกสาวนะคะเราก็เอาเงินของเรานะคะเงินของเราที่สามีให้เรานี่แหละค่ะเขาก็ตอนที่ช่วงมาใหม่ๆสามีเขาก็จ่ายเป็น จ่ายเป็น Taschengeld นะคะหมายถึงค่าเครื่องสำอางค่าส่วนตัวเรานะคะเขาก็จ่ายให้เราเป็นอาทิตย์นะคะเราก็เก็บของเรานะคะแล้วเราก็มีทางบริหารเงินของเรานะคะเสร็จแล้วเราก็ส่งให้ลูกสาวเป็นปีนะคะเป็นหมายถึงเราไม่ได้ส่งทุกเดือนนะคะเราส่งปีละสองครั้งนะคะส่งเป็นก้อนนะคะ สามีเขาก็ไม่ทราบตรงนี้นะคะแต่ก็เป็นเงินของเขาทุกบาทนะคะแต่อันไหนที่มันไม่จำเป็นจะต้องบอกเขาเราก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกนะคะเพราะว่าบางครั้งอ่ะฝรั่งเขาจะจะไม่มานั่งเข้าใจนะคะว่าทำไมเราจะต้องเอ่อส่งเงินให้ลูกสาวทำไมจะต้องส่งเงินให้ลูกชายนะคะเพราะว่าเขาโตแล้วนะคะแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะคะเขาก็ไม่ได้มานั่งว่าเรานะคะแต่เราก็เอ่อเราหมายถึงว่ารัฐเราก็ไม่รบกวนเขาไงคะไม่รบกวนเขาว่าเธอจะต้องมาส่งเงินให้ลูกสาวฉันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาให้เงินรัฐนะคะแล้วก็เก็บแล้วก็แล้วก็ส่งให้ลูกสาวรัฐนะคะช่วงที่เขาเรียนนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็ราบรื่นดีนะคะสามีก็เป็นคนโอเคนะคะเป็นคนใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะรัฐก็มาเล่าสู่ฟังนะคะถ้ามีอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องว่าเรามีลูกกี่คนเอ่อเราอยากจะให้เขารับผิดชอบลูกคนเล็กเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็พูดไปเลยนะคะเราไม่ต้องกลัวนะคะเราไม่ต้องกลัวว่าฝรั่งเขาจะไม่แต่งกับเรานะคะ นะคะประสบการณ์ของรัฐอะนะคะแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้รัฐก็นั่งรอลูกค้านะคะแล้วก็เลย พูดสัพเพเหระไปนะคะใครมีอะไรดีๆนะคะก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะเอามาเล่าสู่กันฟังได้นะคะแล้วก็มาอยู่เยอรมันมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะสมมติว่าเราอยู่ไปแล้วเนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยทางรัฐบาลเขาก็จะส่งหนังสือมาให้เรานะคะไปเรียนหนังสือนะคะเราก็ไปเรียนนะคะแต่ถ้าเราไม่อยากเรียนนะคะเราก็ไปทำงานได้นะคะงานที่เยอรมันถ้าเราแต่งงานกับคนเยอรมันแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปทำงานได้หลายอย่างนะคะ เป็นงาน putzen ตามบ้านนะคะหมายถึงทำความสะอาดตามบ้านก็เงินดีนะคะเงินดีนะชั่วโมงหนึ่งเยอะนะคะ แล้วที่นี่ที่เยอรมันเนี่ยเขาจะทำงานเป็นชั่วโมงนะเหมือนงานร้านนวดนี้ก็ถือว่าอิสระนะคะ ทำเป็นชั่วโมงหมดนะคะค่าแรงเขาก็สูงนะคะที่นี่ก็อิสระดีนะคะมานะที่ไหนเราก็ทำมาหากินนะคะแต่ว่าถ้าเรามาอยู่ที่นี่นะคะเราก็ ทำมาหากินแต่โอกาสมันเยอะกว่านะคะโอกาสเยอะกว่าบ้านเรานะคะเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เสรีนะคะเป็นประเทศที่เท่าเทียมนั่นเองนะคะ ไม่ต้องคิดนะคะว่ามาแล้วจะต้องมาเป็นมาดามจะต้องไม่ได้ทำงานจะต้องแบบมาเจอฝรั่งรวยนะคะ พูดถึงแล้วเนาะฝรั่งเขาก็รวยทุกคนแหละค่ะฝรั่งส่วนมากเขาจะไม่ค่อยมีคนจนนะคะ ถึงว่าเขาจนถึงขนาดหนักยังไงเขาก็ไม่จนเหมือนคนบ้านเรานะคะเพราะว่ารัฐบาลเขาจะก็จะดูแลรับผิดชอบนะคะ คือคือการปกครองที่นี่นะคะของเยอรมันเนี่ย เขาจะปกครองประชาชนของเขาตั้งแต่แรกเกิดนะคะจนถึงเชิงตะกอนนะคะสมมุติว่าคนตกงานอย่างเงี้ยเขาก็ต้องดูแลนะคะแต่ว่าคนที่ตกงานก็ต้องเดินเข้าหาเขานะคะคนที่ไม่มีงานทำนะคะคนที่ยังไม่แบบว่ายังไม่มีงานทำไม่มีที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ยค่ะรัฐบาลเขาก็รับผิดชอบนะคะแต่ว่าเราคนที่ที่มีปัญหาเนี่ยต้องเดินเข้าหาหน่วยงานของรัฐนะคะ ก็ดีค่ะที่นี่ก็ดีนะคะมาแต่งงานแล้วก็มีความสุขดีนะคะถ้าเลิกหย่าร้างกับสามีก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะคะหน่วยงานของรัฐก็จะดูแลเราต่อนะคะ แต่ที่สำคัญเราต้องเดินเข้าหาหน่วยงานของรัฐนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะรัฐก็มาเล่านะคะประสบการณ์ของรัฐนะคะที่มาแต่งงานนะคะว่าดีไหมอยู่ที่นี่ดีไหมนะคะอยู่ที่นี่ดีนะคะชีวิตดีนะคะ อิสระเสรีนะคะอยากทำอะไรก็ทำนะคะกับข้าวไทยก็เยอะนะคะสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะสมัยนี้ร้านอาหารไทยอาเซียนช็อปก็เยอะไปหมดนะคะแล้วก็เราจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะทุกอย่างมันก็สะดวกสบายไปหมดนะคะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนาะ โอเคนะคะรัฐก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าประสบการณ์ของรัฐนะคะมาแต่งกับชาวเยอรมันนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนมากแล้วก็มาดามทั้งหลายก็จะทำงานนะคะบางคนก็ทำงานร้านอาหารบางคนก็ทำงาน putzen นะคะทำความสะอาดบ้านนะคะแล้วก็ส่วนมากเลยก็จะเป็นร้านนวดนะคะก็เหมือนรัฐอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำงานร้านนวดนะคะแต่รัฐก็ทำแค่อาทิตย์ละสามวันนะคะ พุธพฤหัสศุกร์นะคะรัฐทำงานนะคะหลังจากนั้นก็อยู่ที่บ้านนะคะก็ทำหน้าที่แม่บ้านนะคะ โอเคค่ะถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามได้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็กดผ่านไปนะคะ โอเคค่ะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ